สวัสดีค่ะ พบกับ Sopitchitchat นะคะ <laughs> ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน มีน้องที่สนิทรู้จักกันผ่าน Facebook คุณเชื่อไหมมิตรภาพจริงๆในโลกออนไลน์ที่ใครบอกว่าน่ากลัว โสภิตได้มิตรภาพที่ดีมากน้องก็ชื่อน้องเฉิน เรารู้จักกันประมาณสัก 3-4 ปี อายุห่างกันประมาณ 10 ปี พอดีตอนนี้เธอไปทำงานอยู่ที่จันทบุรี จันทบุรีพูดถึงปุ๊บรู้เลยใช่ไหมว่ามันคืออะไรหน้านี้ทุเรียน เธอก็ทักไลน์ทักนู่นมาบอกพี่น้องคะตอนนี้หนูไปที่สวนได้ทุเรียนพวงมณีโอ้ตื่นเต้นพวงมณีหายากด้วยนาทีนี้ที่จะแบบว่าไปเดินตลาดไม่ค่อยมี เธอส่งมาให้โอ้แล้วตื่นเต้นวันนั้นนะฉันดีใจฉันจะได้กินทุเรียน <laughs> รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โห มาถึง กลิ่นนี่มันตลบอบอวน คุณสามีน่ารักมากเปิดมา ทีหลังหนูเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเฮียไปซื้อให้หนูเอง ขอเลยนะรอบต่อไปห้ามแล้วนะโอ้โหคุณรู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะมันแรงแรงจริงๆกลิ่นที่มันสุกมันงอมมันไม่งอมแบบมันนิ่มนะแล้วมันเป็นปลาร้าทั้งกล่อง <laughs> ลูกลงมาถึงไม่คุยกับแม่วิ่งกันหมดเลย <laughs> บอกว่าฉันไม่เป็นลูกเธอตอนนี้นะเราค่อยคุยกันเราไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วทุกคนวิ่งหนีเอ๊ะเราก็แปลกใจทำไมต้องวิ่งหนีขนาดนั้นเพราะเราเป็นคนชอบกินทุเรียนไงคนที่บ้านไม่ค่อยชอบกินกันนะคะจะทิ้งก็เสียดายมันทำอะไรได้ต่ออ่ะเพราะว่าเมื่อแต่ก่อนตอนที่เราเป็นเด็กๆเก็บที่มันกินไม่หมดช่องฟรีซทำข้าวเหนียวกะทิทุเรียนก็เลยมีที่มาของเรื่องราวตั้งอยู่บนโต๊ะโสภิตนี่แหละค่ะ โสภิตได้รับมิตรภาพจากคนแปลกหน้าซึ่งเขาก็รักเราแล้วก็ชอบที่เราเป็นเราด้วยแล้วเราก็มีความสุขเป็นเรื่องราวดีๆมีคนคิดถึงเรามีอะไรดีก็อยากมอบให้เราอิ่มเอมใจนะ โอ้ยแต่ละชวนคุยเพลินไปเลย <laughs> เดี๋ยวแสงจะตกละขอตัวที่จะกลับไปถ่ายรูปเพราะว่าตรงนี้มุมไม่ใช่ไม่ได้ถามว่าทำไมต้องถ่ายรูปอีกส่วนหนึ่งเลยถ้าคุณสังเกตในเพจ Sopitchitchat นะคะตากล้องคนนี้เองนะคะจะต้องไปหามุมหาแสงถ่ายรูปค่ะ
วิธีการถ่ายของโสภิตนะคะ หาจานวางให้มันเข้าชุดกันค่ะ ทุเรียนสีเหลืองก็เลยหาจานเป็นสีน้ำเงิน ตกแต่งด้วยดอกไม้จะวางนอกจานในจานก็ได้ ดูแสงสี ถ้าคุณถูกใจสวยลั่นชัตเตอร์กดเลยค่ะ หาหลายๆมุมนะคะ เพราะแสงเวลาตกกระทบนี่มันก็จะเป็นภาพแตกต่างกันออกไป ต่อภาพนี้ก็เป็นภาพที่โสภิตตกแต่งด้วยมือถือนะคะ ปรับแสงเล็กน้อย ภาพนี้เป็นภาพชนะเลิศค่ะโสภิตให้เขาสวยที่สุดถูกใจที่สุดเลยค่ะ ทุกคนเห็นรูปนี้กันหรือยังเอ่ย
เป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วมือสั่นไม่ถ่ายรูปให้ใครเลยในบ้านหรือคนข้างนอกแล้วถามตัวเองว่าแล้วความทรงจำเราอยู่ตรงไหนล่ะมันผ่านภาพถ่ายโสภิตก็เลยปรับแล้วก็เปลี่ยนตัวเองด้วยความมั่นใจลั่นชัตเตอร์ไปที่ลูกหลังจากที่ลูกเห็นภาพแล้วบอกเราว่าภาพสวย
ภาพดีภาพถูกใจคุณรู้ไหมคะ นั่นคือกำลังใจยาดีชั้นเลิศทำให้โสภิตรักที่จะถ่ายภาพแล้วก็มีภาพดีๆสวยๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ความมั่นใจกลับมา ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นก้าวข้ามมันไปพร้อมกับโสภิตแล้วก็ยังไงคะส่งกำลังใจช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งบอกคนข้างๆนะคะ ว่ายังมีคลิปดีๆที่น่ารักของโสภิตอยู่ bye bye เป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อๆไปนะคะ